สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับที่13เดือน6ปี68ครับ 3:12 น.นะครับก็นี่วันนี้ record วันนิดหนึ่งนะครับ record วันนิดหนึ่งนะ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับมีกบตะเหมยกบหัวล้านต้องบอกว่า2ลูกนี้คุณลุงบลัดแก้วให้มากินแหละนะ แต่ต้องบอกว่าผมแช่เย็นซะระเบิดหมดแล้วนะครับแล้วก็มีบอเวครับบอเวนะครับลูกนี้นะครับทั้ง3ลูกมาจากสวนจันทร์พิสุทธิ์ทั้งลูกทั้ง3ลูกเลยนะครับแล้วก็มีหมอนทอง ของที่สวนวันนี้เราตัดทุเรียนครับเราตัดทุเรียนก็เลยมีหมอน มากินที่กินด้วยนะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนสมาชิกเข้ามากันนิดนึงนะครับวันนี้ก็อันนี้เป็นไลฟ์สดนะครับ ไม่ใช่รีรันนะครับอันนี้เป็นไลฟ์สดของวันนี้นะครับของวันนี้เนี่ย วันที่13เดือน6วันศุกร์ 3:13 น. 5 วินาทีนะครับ ให้ดูนาฬิกาแบบนี้นะ ก่อนหน้านี้เรา เก็บทุเรียนนะครับเก็บทุเรียนขายลงไปนะครับ เดี๋ยว ช่วงปลายเดือนนะครับประมาณปลายเดือนก็เดี๋ยวจะมีเก็บอีกรุ่นหนึ่งครับก็ปีนี้เป็นปีที่เรียกว่าตัดทุเรียน ล่าช้าสุดยอดของแปลงเลยนะครับเพราะว่า เนี่ยทุกท่านเห็นเราตรงนี้จะได้ยินเสียงฝนเนาะเนี่ยฝนก็จะตกอยู่ป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะโอ้โหตกเลยต่อเลยครับทุเรียนก็สุกช้าเลยนะครับสุกช้าหน่อยนะครับ ต้องรอกันนิดนึงนะครับปีนี้เป็นปีที่ล่านะครับ เดี๋ยวถ้าตัดเสร็จก็เดี๋ยวจะเริ่มกระบวนการ ฟื้นต้นแล้วก็บำรุงต้นแล้วนะครับแต่หลายๆแปลงของเราก็ ฟื้นต้นบำรุงต้นแล้วนะครับแปลงไหนที่ยังตัดไม่เสร็จเนี่ยก็รอนะครับรอเพราะว่ามันหลายตันพอสมควรหลายตันพอสมควรถ้ามันเหลือน้อยผมคงบูมไปแล้วตอนนี้ก็ใจเย็นนิดนึงนะครับ อ่ะลุงหมูฝากสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับผมลุงหมูครับมาเจอกันอีกหนึ่งวันครับ
คุยหน่อยมันเป็นไง
อ๋อไม่เป็นนานครับ
ตกต้นทุเรียนป่ะ
มันอุบัติเหตุนิดหน่อย
ลุงบิน
ครับ
ลุงหมูเล่าให้ฟังหน่อยเพื่อนสมาชิกผมไม่รู้
ขอ
พูดไม่ถูกเลย
ขึ้นไปตัดทุเรียน พอดีตัด จะขึ้นโหนไปข้างบนไปฟาดกิ่งแห้งแล้วร่วงมาบาดเจ็บมา 3-4 วันแล้วยังไม่ยังกอบคอกระเพกก็
กี่วันละ โดนไป4 เมตรความสูง
กอบคอกระเพกครับพอกระเพกกระเพกได้
ตรงนี้จะเห็นลูกหมูแบบอันนี้เลยนะ ตัดแบบ ยากหน่อยเพราะว่าลูกหมูตกต้นทุเรียนมานะครับ
4 วันแล้ว4 วันแล้ว
วันนี้ขำได้นะแต่ก่อนหน้านี้ขำไม่ได้นะ <laughs> ก่อนหน้านี้ขำไม่ออกนะ เพราะว่าลูกหมูตกต้นทุเรียนนะครับตก 4-5 เมตรอ่ะ ตก 4-5 เมตรนะครับแต่ก็วันนี้ก็คุยได้ละเป็นปกติเดี๋ยวมารีวิวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับลุงหมูเอาเลยครับ
อันนี้เลยนะ
มาเลยกับหัวล้าน ต้องบอกว่าผ่านการแช่เย็นนะครับ
บีเลยบีตูเลย
ผ่านการแช่เย็นนะครับเพราะว่าคุณลุงประหลัดแก้วสวนจันทร์พิสูจน์เนี่ยให้มาหลายวันแล้วแต่ผมไม่มีจังหวะเลยนะครับผมแช่เย็นไว้จนตูดระเบิดเลย นะครับอันนี้คือกบหัวล้าน นะครับกบหัวล้าน แช่จนเปลือกเน่าเลยครับ แต่ไม่เป็นไรครับเราสายกินอยู่แล้วนะครับนี่ให้ดูอันนี้คือกบ หัวล้านนะครับกบหัวล้าน นะครับ ระเบิดมาแล้วนะ นี่สวยนะสี สวยครับกบหัวล้านนี่อุตส่าห์แบบเรียกว่าผ่านการแช่เย็นต้องบอกว่า ตู้เย็นที่แช่อันนี้เป็นตู้เย็นแบบ
อันนี้
ธรรมดาธรรมดาไม่ได้มีช่องแบบอย่างดีนะครับ มันก็เลยประมาณนี้นะ แบบนี้นะโอเค จะมีไอน้ำหน่อยมีไอน้ำหน่อยอันนี้คือกบ หัวล้านจากสวนจันทร์วิสูตรครับ ปี68นะครับ สีใช้ได้นะ โอเคนะครับเดี๋ยววางนี้เลยครับ ต่อไปครับกบตาเหมยลูกนี้คือกบตาเหมย กลมๆนี่ก็ระเบิดมาแล้วเหมือนกันนะครับพลีชีพแล้วเหมือนกัน
หนักมากเลย
นี่กบหัวล้านเดี๋ยวดูกบตาเหมยครับลูกนี้ วางลูกหมูผ่านะ สวัสดีเพื่อนสมาชิกท่านนะครับใครเข้ามาดูก็สามารถดูได้ในไลฟ์สดตอนนี้นะครับนี่คือไลฟ์สดนะครับไม่ใช่รีรันแล้วก็ แต่ถ้าใครอยู่ไม่ทันก็ย้อนดูได้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเดี๋ยวเวลาเราไลฟ์เนี่ยเราจะเริ่มจะ copy ไปเป็นวิดีโอครับแล้วก็ไปลงอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไลฟ์สดมันอยู่ได้ประมาณแค่30วันนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีโกนการเพิ่มเติมครับ ส่วนถ้าไลฟ์สดเก่าๆถ้าไม่ทำการ copy ไว้มันจะถูกลบทิ้งนะครับตอนนี้เราก็เริ่ม save เก็บไว้นะครับเอามันก็เลยกลายเป็นเพื่อสมาชิกอาจจะมองเห็นว่าเป็นการ rerun แต่จริงๆเราบันทึกเป็นคลิปไว้เพื่อให้มันยังคงอยู่นะครับ นี่ อันนี้ กบตาเหมยผ่านการแช่เย็นนะยังเป็นน้ำอยู่เลยนะครับนี่ให้ดูอย่างนี้นะครับ อันนี้คือกบหัวล้านต่อไปครับบอเว
ช่วยพ่อหั่นกันพ่อยืนนานไม่ได้
ได้
อ้าว
อ่ะ
มีคนแอบหั่นไปแล้วบอเว
นี่ไงช่วยพ่อแก
เฉพาะแก
ยืนเจ็บขา
นี่ครับบอเวนะครับ ข้างๆผมช่วยแกะไปแล้ว นี่คือบอเวครับ
มีคนช่วยมีคนช่วย
จากสวนจันทร์พิโสดอีกหนึ่งลูกครับบอเวทุกท่านอาจจะมาบอกว่ามางานแต่บอเวต้องบอกว่าคุณลุงบัตรแก้วคนพบนะครับคนพบต้นนี้นะครับแล้ว ไม่ทราบชื่อสายพันธุ์อยู่ที่บอเวนะครับเลยตั้งชื่อว่าเป็นบอเวนะครับ ไม่ใช่ชื่อพันธุ์นะบอเวไม่ใช่ชื่อพันธุ์นะแต่เป็นสถานที่ค้นพบนะครับ นี่คือบอเวนี่อันนี้ภรรยาผมปอกให้อยู่ครับ เนื้ออุ้มๆแบบนี้อ่ะวางแยกไว้ก็ได้
เข้าสามอันเลย
โทรศัพท์เข้าแล้ว โทรศัพท์เข้ายังไม่รับนะครับ โอเคนะครับเรียบร้อย3สายพันธุ์ส่วนหมอนไม่ต้องแกะบ้าง
เนาะยังไม่สุก
ยังไม่ส่งนะครับแข็งๆอันนี้หมอนที่สวนตัดวันนี้นะครับ ตัดขายวันนี้นะครับ อ่ะเพื่อสมาชิกเห็นตรงนี้นะครับ อันนี้คือ ทั้ง3ลูกจากสวนจันทวิโสตนะครับคุณลุงประหลัดแก้วให้มาเนาะ ลูกนี้ครับก็เป็น กบหัวล้านนะครับ ลูกนี้คือกบตาเหมยที่ต้องบอกว่าปีที่แล้วกบตาเหมยนี่โด่งดังมากนะเพราะรสชาติอร่อยมาก นะครับแล้วก็อันนี้ที่เราจัดจำหน่ายไปแล้วนะครับ บอเวก่อนหน้านี้นะครับก็ พันธุ์นี้ออกมาทีไรก็เพื่อนสมาชิกก็จะ ไล่ซื้อกันนะครับก็ สีสวยนะถือว่าสีสวยใช้ได้นะครับ
ขายหมดไปแล้ว
ขายหมดไปแล้วด้วยขายหมดไปแล้วด้วยนะครับลูกนี้เป็นลูกที่เก็บไว้สำหรับการที่จะกินเองนะ <laughs> จะกินเอง นะครับ อ่ะแบบนี้ครับ โทรศัพท์เข้าหรือเปล่าครับ เอาเลยไหมลุงหมูครับเอาเลยนะ ลองนิดนึงนะครับถ่ายรูปนิดนึงนะครับเพื่อสมาชิกทุกท่าน นี่ครับ เอาอย่างครับ อ่ะเบื้องต้นนะครับกบหัวล้านเนี่ย กบหัวล้าน มันจะเป็นทุเรียนที่พิเศษนิดนึงนะครับคือมันจะเป็นรสชาติเสมอๆกันนะครับถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะได้รสชาติไหนมันจะได้รสชาตินั้นนะครับ ปีนี้ปี68นะผมจะกินแบบคาดหวังแบบปี68นะเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ทำทุเรียนยากนะครับเป็นปีที่ทำทุเรียนยากสำหรับเกษตรกรชาวสวนทุเรียนทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับเป็นปีที่ทำยากมากเพราะฉะนั้น รสชาติปีนี้จะเป็นรสชาติของปี68นะครับซึ่งผมก็ ไม่ค่อยได้รีวิวทุเรียนมากนะครับปีนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเข้าสวนนะครับแล้วก็ขายทุเรียน ขายทุเรียนนะครับเพราะฉะนั้น เรามาลองดูกันนะว่า ปี 2568 รสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
เนาะ
ให้ถ่ายรูปก่อนนะครับกินแบบคาดหวังปี 68 นะปีที่ฝนเยอะโคตรๆเลยทุเรียนสุกยากมากๆนะครับ แล้วก็เรียกว่า เก็บเกี่ยวกันจริงๆตะวันออกป่านนี้ต้องหมดไปนานหลายเดือน <laughs> เป็นเดือนแล้วนะครับปีนี้ยังตัดกันไม่หมดเลยนะครับชนเพื่อนสมาชิกทางภาคใต้กันเต็มที่นะครับอ่ะลุงหมูเอาเลยครับ
ครับ
ลุงหมูถึงไหมครับ
ถึง
ถึง ไม่เอาผมเอาลูกนี้ผมเอาลูกนี้เลย
อะไร
นี่นะครับนี่คือ กบ
ตับเหมยไหมเนื้อตับเหมย
หัวล้านครับกบ
ตัว
หัวร้าน
หัวล้าน
ล้าน
โอ้ร้านนั้นอร่อยอยู่แล้ว
ชิมด้วยความเข้าใจ
ไม่ต้องเข้าใจลูกนี้อร่อย
นี่ครับ
ลูกนี้อร่อยเลย
เม็ดร่อนกับเปลือกดีกันเนี่ยโอ้ยเนี่ย
หวานกำลังดีครับรสชาติกำลังดี
เนื้อแห้งดีฮะเนื้อมัน
เส้นใหญ่เล็กน้อย
เนื้อมันไม่มีไม่มีกระด้างกระเดื่องเลยฮะเนื้อละเอียดจริงๆ อร่อยหวานดี
นี่ขนาดแช่เย็นแล้วเนื้ออิ่มน้ำนะ นี่ขนาดแช่เย็นเนื้ออิ่มน้ำนะ
รสชาติดีมาก
คือ
อยู่ในขั้นอยู่ในแนวว่าอยู่ในขั้นว่าอร่อยครับตัวนี้อร่อย
อยู่ในขั้นอร่อยแต่อาจจะไม่ได้ถึงสุดอ่ะเพราะว่ามันแช่เย็นแล้วก็
อร่อย
character ของกบหัวล้านผมเคยแจ้งแล้วเนาะ
มันดีมาก
ถ้าคุณอยากได้รสชาติอะไรสำหรับมันเป็นพิเศษอยู่พันเดียวนะ ถ้าพันธุ์อื่นเนี่ยเขาจะมีรสชาตินำหวานมันเหนียวอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ไม่ใช่กับกบตะเหมยเอ้ยไม่ใช่กับหัวล้านนะครับ
นี่เขาหวานมัน
ก บหัวล้านเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นค่าความรู้สึกที่มาพร้อมๆกัน ถ้าเพื่อนสมาชิกบอกมันมันจะมันนำถ้าเพื่อนสมาชิกบอกหวานมันจะหวานนำถ้าเพื่อนสมาชิกบอกมันเนียนมันจะเนียนมานะครับมันจะเป็นความรู้สึกที่มาพร้อมๆกัน
หวาน
ถ้าคิดอ่ะมันจะมาอันแรก
อร่อย
นี่คือสไตล์ของกบหัวล้านซึ่งพิเศษนะครับเวลากินเนี่ยจะจดจำได้ดี สำหรับพันนี้ ดีนะ
ดีดีกินดีกบโบราณตรงนี้กบโบราณลูกนี้กินอร่อย
อร่อยนี่ไม่รีบ
ไม่อร่อย
นะครับไม่รีบ
เดี๋ยวดูกบตาเหมยบ้างกบตาเหมยนี่ไม่แน่ใจ
มากบตะเหมยปีที่แล้วนี่เรียกว่าโคตรโด่งดังเลย
แต่ปีนี้
เรียกว่าต้นพันธุ์ไม่พอขายเลยนะครับ
ยังไงไม่รู้
มาผมขอตรงนี้เลย อีกเป็นเม็ดหนึ่งเลยครับนี่คือ
เนื้อร่อนจากเม็ดดีเนื้อดีเนี่ยข้างใน
มาถ่ายรูปหน่อย
เนี่ย
ถ่ายรูปนิดนึงครับ
เนื้อไม่มีแกนมีอะไรนะ ไม่ได้ แต่เม็ดก็
ดังและอร่อยมากต้นไม่พอขายสักปี
แต่นี้ฉ่ำน้ำอยู่
เนี่ยเนี่ย
ลูกนี้ดีแต่ความอร่อยจะน้อยลงนิดนึงเพราะว่า
นะคนเยอะ
ไม่ครับมันผ่านการแช่ตู้เย็น <laughs> ผ่านการแช่ตู้เย็น มันอิ่มน้ำขึ้นไป มันอิ่มน้ำอย่างเงี้ยเพื่อนสมาชิกผมพูดตรงๆนะไม่ใช่ผิดที่ทุเรียนนะผิดที่ผมเนี่ย มันอย่างเงี้ยคุณเห็นน้ำมันออกมาไหม มันอิ่มน้ำก็
แต่เนื้อก็ยังแห้งดีนะ
เนื้อมันแห้งแต่มันอิ่มน้ำตู้เย็นไง
เนื้อก็ยังแห้งดี
มันก็เลยดับนิดนึง
นี่แต่ยังข้างล่าง
แต่กินดีอยู่นะ
กินกันทำได้ใช้ได้
เอาได้
แต่ว่าอร่อยสุดมั้ยอร่อยไม่สุด
ยังไม่สุด
แต่ใช้ได้
จะได้สำหรับลูกนี้ ผิดที่ผม
ทานได้ ทานเพลิน
เอง <laughs> ผิดที่เราไปแช่ตู้เย็นเองนะครับเรารีวิวไม่ทันมันอะ มันไม่ผิดนะผิดที่ผมเองนะครับตรงนี้นะ
งอมจนขนาดนี้รสชาติยังอยู่ปานนี้ ทานได้
ได้นะ
ได้ทานได้แต่ยังไม่สุด
ไม่สุดลูกนี้ยังไม่สุด
วันนี้อร่อยกว่า
ถ้าพูดถึงสองลูกนี้นะ แช่ตู้เย็นเหมือนกันในอุณหภูมิเดียวกันในตู้เดียวกันในสถานที่เดียวกัน ไอ้กบหัวล้านเนี่ย
อร่อยกว่า
อร่อยฝ่า
อ่ะ
ไอ้กบตาเหมยอ่ะมันเหมือนดูดน้ำไปมากกว่าเนื้อมันดูดน้ำของไอ้ตู้เย็นไปมากกว่าอันนี้มันเหมือนดูดน้อยกว่าความเนื้อมันเลยอร่อยกว่านะครับ
ดีกว่า อร่อยกว่า
อันนี้กิน ถือว่าเป็นความรู้นะผมใช้คำว่าถือว่าเป็นความรู้แล้วกันนะเพราะว่าเหมือนสองสายพันธุ์เนี้ยเวลามาแช่ตู้เย็นที่มันอิ่มน้ำมากๆเงี้ยตู้เย็นธรรมดาเลยอ่ะที่ไม่ใช่ตู้เย็นแบบแพงๆอ่ะอันนี้คือตู้เย็นธรรมดาเลย ก็จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วอันนี้ไอ้กบตาเหมยมันจะอิ่มน้ำเนื้อกว่าไอ้กบหัวล้านมันดูดน้ำน้อยกว่านี้จะรสชาติดีกว่า
ร้านอร่อยกว่าเยอะ
อร่อยกว่าในวันที่แช่ตู้เย็นอย่างนี้นะ
อันนี้แค่ทานได้
ทานได้
ยังไม่ถึงกับขี้เหร่ แต่จะเอาความอร่อยก็ตัวนี้
เอา หัวล้านอร่อยกว่า
ร้านอร่อย
คุยที่สองลูกนี้นะต่อที่สองลูกนี้นะ มาต่อไปครับ ถือว่าได้ความรู้กันไปนะเพราะว่าเรากินกันแบบบ้านๆนะ
บอกเลยมั่ง
บอเวครับบอเวก็
พา
บ่อเวจะเป็นทุเรียนที่ ไม่ได้แช่เย็นนะ มาอย่างไงอย่างนั้นเลย เนียนเนาะ มันจะมีความหวานพิเศษพิเศษนะ
เนื้
ครีม
อมันเป็นกลีบไง เนื้อมันเป็นกลีบมันใช่นี่ผ่ามันเป็นกลีบ
อืม
นี่จะผ่าเนื้อมันจะอยู่ทีนี้ เนื้อไม่ได้เป็นตอนเนี่ยเป็นเม็ดเนี่ยมันเป็นกลีบ
เป็นเรียบ
มันรีบ
นี่เม็ดรีบสีดูเม็ด
แป๊บนะเก็บเนื้อเข้าไปก่อน
เป็นเรียบครับ
เม็ดรีบ
ถ้าอันเอามือนี่ออก
เอาเลย
โอเค
อร่อยสไตล์ปี68อร่อยสไตล์ปี68ถือว่าก็ เจอฝนมากอะนะครับเจอฝนมากแต่ถามว่าแต่ยังเนื้อแห้งอยู่นะ
แต่เนื้อแห้งดี เนื้อแห้งเนื้อเนียนดีมากเลย
อร่อยเลยแหละ บ่อเวนี่คือก็คือมันดังก็คือดังอ่ะคือลูกนี้นะครับ
อร่อย
ลูกนี้เนื้อดีเนื้อแน่นนะครับแล้วก็
กินดีมากบอกเลยตรงนี้
กินดี
เฉือนเนื้อเลยเนื้อแน่นเลย
เนี่ยเนื้อแน่นนะครับเนี่ยเป็นเนื้อ
อร่อย อร่อยมากหวานแหลมเทียบกับหวานตาลตายเลย
หาบ้านตาย
หวานแหลมมาก
เนื้อกำลังกินเลยนะ
กำลังกินอร่อยจริงอร่อยจริงนี่ผมเหมาเลย
ยังลองเลย เนี่ย กรอบนอกนุ่มในอร่อยมันเพิ่งสุกนะ
ทั้งสุก
ใครที่สั่งเราไปอ่ะวันนี้แกะได้เลย
มัน ยังไม่งอม
คิดว่าวันนี้น่าจะแกะได้แล้ว
มีกลิ่นหอมแล้วเคาะกรุบๆก็แกะได้เลยกรอบนอกนุ่มในมันจะได้รสกรอบรสนุ่มรสหวานโอ้หวานหวานจัดนี่หวานเจี๊ยบเลย
เอาไป
นี่ไง นี่เม็ดอะไรเม็ดมันเป็นกลีบนะฮะเป็นกลีบ
เม็ดรีบเม็ดรีบ
มันเป็นกลีบมันได้เป็นเม็ดต่อเม็ด
ครับ
เม็ดออกมาเม็ดมันมีสองกลีบมีสองกลีบสามกลีบในเม็ดมันอย่างเงี้ย
เป็นสไตล์กีบ
โอ้อร่อยนะบอกเลยมันนี่อร่อย
กินดี
ดีมาก
กินดี
เนื้อ
เนี่ยเนื้อเขาแห้งฉีก
เห็นไหมเนื้อแน่นเนี่ย
เนื้อฉีกกินได้เป็นชิ้นๆเลยเนี่ย
เม็ดรีบหมดเลยนะเนี่ย
ไม่รีบหมดเลย
เนื้ออูมนะเนี่ยแล้วก็เม็ดรีบไม่เนี่ย
ตรง
เหมือนจะเม็ดโตนะ
ครับ เนื้อตรงมันเหมือนเม็ดโตแต่โหมันเป็นเม็ดเป็นกลีบไง
แต่เม็ดรีบ อันละเอียดแต่เป็นรีบ
เม็ดมันมีสามกลีบ แล้วผ่ามารีบหมดเลยไม่มีอ้วนไม่มีเม็ดใหญ่
ไม่มีกลิ่นด้วยกลิ่นไม่เหม็นไม่ฉุนไม่อะไรเลย
ได้ความหวานมันสว่างมาก
เอาเรียกเอาสามลูกนี่บอกเวลาสุด
ถามลูกนี้ มาตัวนี้อร่อยสุดนะฮะ
บอกเว สามลูกเนี่ยนะ
โอเวนี่มาที่หนึ่ง
บนโต๊ะนี่นะบอกเวลาสุด
อร่อยไหมน่ะ
วัดบิดใช่ไหม
มันยังไม่มีข้อมูล
เดี๋ยว กินอีกเม็ดหนึ่ง บอกเวหากินยากนะ คือเป็น item ที่คนที่เรียกว่า เห็นก็ต้องซื้อนะครับเพราะว่าเป็น item หายากนี่คือบอกเว เมื่อหลายปีที่แล้วนะครับ เราสมาคมทุเรียน ไทยมีเรื่องของการประมูลทุเรียนเพื่อทำบุญอะไรทั้งอย่างนี้นะครับ เราก็ร่วมประมูลนะแต่ปีนั้นเราประมูลได้พันธุ์ทุเรียนนวลทองจันทร์อยู่จำไม่ได้ว่ากี่หมื่นเหมือนกัน ก็เป็นหลักหมื่นเหมือนกันนะครับตอนนั้นนวลทองจันทร์เราประมูลเพื่อทำบุญนะครับ
เข้าโรงพยาบาล
โรงพยาบาลเนาะ อันนั้นเราได้นวลทองจันทร์แล้วก็นายกสมาคม ทุเรียนไทยก็มาที่สวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้นะครับเอาลูกทุเรียนมาให้ ส่วนบ่อเวเนี่ย มีผู้ประมูลชนะครับ
อร่อยครับ
ประมูล ไปที่ 40,000 กว่า
โนเวย์ปีนี้อร่อย
ประมูลไปที่ 40,000 กว่าบาทนะครับ
อร่อยมาก
38 บิก
เนี่ย
บอเว
ความหวานจัดด้วย
เนี่ยถ้าไปเรื่อยถ้าทิ้งให้เรื่อยน่าจะอยู่ไปที่ไป39 40แหละนะครับ
ตอนนี้เพิ่งจะสุกเพิ่งจะ
ยังกรอบนอกนุ่มในอยู่
เพิ่งจะกรอบนุ่มใน
นี่ขนาดกรอบนอกนุ่มในนะ
สุกหามนี่สุกหามนะไม่สุกไม่ยังไม่สุกยังสุกไม่เต็มที่
น่าจะทะลุ 40 ได้สบายเลย
ใช่
แต่รสชาติมาเต็ม อร่อยบอกเลยอร่อยต้องนุ่มในอร่อย จัดด้วย
ผมพูดน้อยเลยนะ กินอยู่
งานหมอนทองปอกแป๊กในจังหวัดเจี๊ยบเลย
มันอยู่นะครับนี่ ถ่ายรูปเลย ถ่ายรูปนะเดี๋ยวภาพนี้นะครับเราจะไปโพสต์ในเพจนะครับ
หมอนปอกแป๊กนี่อร่อยเลยหวาน
บอเว
มันไม่ขึ้น สะท้อน
โอ้เท่าไหร่แล้วอ่ะ
ได้แล้ว
มาถ่ายรูปนิดนึงนะครับ ผมอธิบาย ถึง3ลูกนี้ก่อนนะครับ ทั้ง3ลูกนี้มาจากสวนจันทร์วิสุทธิ์คุณลุงประหลัดแก้วจัดมาให้นะครับเจ้าของสวนเนาะ2ลูกนี้นะครับ เป็นคุณลุงประหลัดแก้วมาให้กินนะครับอย่างลูกนี้เอามาจัดจำหน่ายคือบ่อเวนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เอามาขายแล้วเราเหลือไว้ลูกหนึ่งสำหรับการที่จะมากินเองแล้วรีวิวนะครับ
อร่อย
ขายหมดละ
ไม่ผิดหวัง
ส่วนกบ หัวล้านกับกบตะเหมยคุณลุงให้มานะครับแต่ผมจังหวะ ไม่ได้งานมันยุ่งมากเลยเราแช่ตู้เย็นไว้ นะครับในตู้เย็นแบบตู้เย็นแบบ ราคาประมาณ 2-3 พันนะเพื่อนสมาชิกนึกออกนะตู้เย็นแบบธรรมดาธรรมดาแล้วก็เก่าๆนะครับ แต่ทำให้เรารู้อะไรอย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อในอยู่สภาพแวดล้อมเดียวกันแล้วเนี่ย คือต้องจริงต้องบอกว่ากบตะเหมยจะเป็นทุเรียนที่ดังมากนะ ส่วนกบหัวล้านจะเป็นทุเรียนที่มี character พิเศษคือ กินแล้วต้องนึกกินแล้วต้องนึกนะครับแล้ววันที่มันฉ่ำน้ำแบบนี้เห็นไหมเห็นฉ่ำน้ำเหมือนกันเห็นไหม กับทำให้เราเห็นว่ากบหัวล้านเนี่ยเวลาฉ่ำน้ำอ่ะรสชาติมัน drop น้อย มัน drop น้อยมันยังมีความอร่อยอยู่ส่วนกบตะเหมยเนี่ยจะ drop เยอะหน่อยเพราะว่าเนื้อมันอิ่มน้ำมันไม่อิ่มน้ำแต่ทรงมันจะสวยเงี้ย
แต่ทรงสวย ภาพภู
ทรง
แต่ต้องบอกว่าที่ผมเรากิ
แป้นทรงมัน กลม เหมือนฟักทอง
นในสภาวะที่เลวร้ายนะ เรากินในสภาวะที่คนปกติเขาไม่ค่อยกินเลยหรอกนะครับส่วนปกติก็จะกินกันอย่างถูกต้องแหละไม่ได้แช่เย็นแช่อะไรวันนี้เรากินกันแบบ เพื่อเป็นความรู้แล้วกันเนาะ ก็ทำให้รู้ว่ากบอย่างเงี้ยกบหัวล้านจะกินดี ส่วน บ่อเวนะครับ
อร่อยโคตร
บ่อเวเนี่ยอร่อยโคตรเลยบอกแค่นี้ดีกว่าบ่อเวนี่อร่อยโคตรเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้แช่เย็นอะไรก็คือสุกปกตินะครับตอนนี้ยังมีความกรอบนอกนุ่มในยังวัดได้ที่38 บิตกว่าๆถ้าสุกนิ่มพรุ่งนี้แหละนะ
ทีนี้เดี๋ยวว่าขึ้น
ผมว่าทะลุ 40ผมว่าทะลุ40เนี่ยผมกินบ่อเวเนี่ยนะเวลาผมพูดตอนนี้นะความหวานยังติดคอผมอยู่เลย หวานแบบต้องกินน้ำอ่ะหวานแบบต้องกินน้ำนะครับอย่างเงี้ยกินน้ำช่วยเลย อร่อยครับ หมูสรุปนิดนึงครับในวันนี้
ครับ วันนี้สามสายพันธุ์อร่อยอร่อยต่างๆกันนะ
นะ แต่บอกเวอร่อยสุดแล้ว
แต่ บอเวอร่อยสุดเลย แต่
กบหัวล้าน
ร้านนี่
ลองลงมา
ก็ไม่ ร้านก็ไม่เกครับมันได้ความหนึบมันได้ความหนึบ
แช่เย็นขนาดนี้
ความหนึบความเหนียวของมันแล้วก็
แช่ เย็นแล้วยังคงเนื้อได้
แล้วอร่อยไอ้ตัวนี้มันจะ
กบตะเหมย
ตะเหมยเนี่ยเพราะกินได้ทานได้แต่อร่อยไม่สุดเพราะไอ้ตัวนี้มันฉ่ำไปหน่อย
มันฉ่ำน้ำมันดูดน้ำมากกว่ากบหัวล้านนะครับ
ครับขอบคุณนะครับติดตามติดตามน้องหมูวันนี้ ก็ถ้าอยากต้องการสายพันธุ์ไปปลูกก็ติดต่อมา3เบอร์ได้ครับ
เรามีโปรต้นใหญ่ลุงหมูบอกเลย
ตอนนี้เรามีเปิดต้นใหญ่อยู่ฮะตอนนี้เราจัดโปรอยู่290ครับมาเลือกมาคัดเอาได้เลยอยู่ในแปลงประมาณ
290 โอ้ต้น2 เมตรกว่าละ
2 เมตรถึง3 เมตรครับ มาคัดมาเลือกเอาได้เลยมีอยู่ประมาณ10,000 กว่าต้นครับแค่นั้นเองครับหมดแล้วหมดเลยครับถ้าต้องการมา
จะข้างจะกระโดงเรื่องเอาจะข้างจะ
ไปได้เลยครับติดต่อมาได้เลย
คุณอยากได้โปรโมชั่นหมอนเมื่อกี้นะครับ ดูโพสต์ก่อนหน้านี้ได้นะครับเห็นของได้เลยเพราะผมทำโพสต์หมดแล้วนะครับ
ครับ
ลุงหมูบอกเบอร์โทรศัพท์หน่อยครับ
ครับถ้าต้องการนะครับเบอร์โทรศัพท์3เบอร์นี้นะครับเบอร์แรก 0817614575 เบอร์ที่2 0817612401 เบอร์ที่3 0899392635 ครับ3เบอร์ครับ
เราอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีครับตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวครับสวนเราอยู่ที่จังหวัดจันทร์นะลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้ลุงหมูขอสโลแกนเลยครับ
ขอโทษนะครับที่ทำให้คุณรวยขึ้นนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ